หากท่านต้องการติดตามหลายเรื่องราว หลากแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่เหมือนใคร ผมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ติดตามเนื้อหาดีๆของกองทัพปีศาจแดงกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีแฟนช่องและแฟนเพจดูบอลกับแนททุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับคลิปประจำวันเหมือนเช่นเคยครับ นี่เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ผมประทับใจมากที่สุดเกมหนึ่งในฤดูกาลนี้ครับ ไม่ใช่เพราะแค่เราชนะทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แต่ว่าเป็นเพราะเกมนี้พวกเราทั้งหมดไม่มีใครที่ต้องการจะโดดเด่นคนเดียวครับ ทุกฝ่ายทั้งสตาฟโค้ชนักเตะและแฟนบอลต่างทำเพื่อสิ่งเดียวคือตราสโมสรเท่านั้นครับ ไม่ง่ายเลยครับกับการเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างมีสมาธิตลอดทั้งเกม กับการตั้งโซนรับอย่างเหนียวแน่น และเมื่อแย่งบอลกลับมาได้ แทบจะไม่มีการเตะทิ้งขว้างครับ ค่อยๆแก้ pressing ขึ้นมา ค่อยๆพาบอลขึ้นมา ซึ่งเป็นสิ่งที่แทบจะไม่เคยเห็นเลยนะครับในช่วงต้นฤดูกาล ยูไนเต็ดเล่นเกมรับอย่างละเอียด โดยเฉพาะการยืนตำแหน่งในแผงเกมรับ แผงแดนกลางและด้านบนที่ยืนเท่าๆกันหมด จุดนี้ต้องชมสิ่งที่โอเล่กุนนาโซชาและทีมงานโค้ชพยายามฝึกซ้อมนักเตะให้ชำนาญมาตลอดหลายเดือนครับ เพราะว่าที่ผ่านมาระเบียบเกมรับ และการยืนลายของผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่ดีเลยครับในยุคของโจเซ่มูรินโญ่นะครับ แต่ว่าโซชาค่อยๆ ปรับ จนเวลานี้เนี่ยสิบนัดหลังสุดที่ทีมไม่แพ้ใครยูไนเต็ดเสียไปเพียงแค่ สอง ประตูเท่านั้นครับ การโต้กลับของยูไนเต็ดครับใช้เฟร็ดเป็นผู้แย่งบอลในแดนกลาง จากนั้นแดเนียลเจมส์จะเป็นผู้พาบอลโต้กลับไปครับ น่าเสียดายที่แดนนี่น้อยละเอียดน้อยเกินไปนิดนึงครับกับจังหวะสุดท้าย แต่ว่ายูไนเต็ดก็เปลี่ยนจากรับเป็นรุก และก็ได้จบสกอร์แทบทุกครั้งนะครับ ซึ่งถือเป็นกลยุทธ์การโต้กลับที่ได้ผลมากของโซชาครับยูไนเต็ดได้ฟรีคิกในช่วงนาทีที่ สามสิบ ครับ และกลายเป็นประตูขึ้นนำบรูโน่ เฟอร์นันเดสมีการส่งซิกให้แม็กควายเพื่อหลอกผู้เล่นของซิตี้ว่าบรูโน่จะโยนไปที่เสาไกลครับ แต่ว่าขณะเดียวกันก็ซักซ้อมแผนการเล่นกับอองโตนี่มาซิยาไว้แล้ว เมื่อบอลถูกเล่นครับ มาซิยาก็ขยับขึ้นทันที และรักษาลายได้พอดีครับ บวกกับบอลตักที่น้ำหนักพอดีของบรูโน่ทำให้มาซิยากะจังหวะแล้วก็ยิงแม้ว่าจะโดนไม่เต็มเท่าไหร่ แต่ว่าเอเดสันปิดเสาแรกไม่ดีด้วยเช่นกัน โกลยูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ วินัยเกมรับของยูไนเต็ดค่อยๆกินพลังงานของนักเตะไปด้วยครับแบรนดอนวิลเลียมส์เริ่มหมดแรง เขาถูกเปลี่ยนออกเช่นเดียวกับอองโตนี่มาสยาวที่มีแผลที่หน้าแข้ง หลังจากไปชนเสาประตูในจังหวะที่ไปบีบกดดันเอเดสันหน้าปากประตูฝั่งซิตี้ครับ และแม้ว่าซิตี้จะพยายามโยกซ้ายโยกขวา แต่ว่าเกมรับของยูไนเต็ดตั้งแต่แดนกลาง ลงไปยังกองหลังทั้ง ห้า คน ที่ครึ่งหลังมีเอริกบายี่มาช่วยอีกแรงด้วย ก็ป้องกันเกมบุกของแมนซิตี้ได้หมดเลยครับ นอกจากจังหวะโต้กลับซิตี้ก็ไม่สามารถเจาะหรือว่าครอสบอลเข้าเขตโทษของยูไนเต็ดได้เช่นกัน ทั้งชอ แฮร์รี่แม็กควาย วิกตอร์ลินเดเลฟ และเอริกบายี่ต่างช่วยกันสกัดบอลทิ้งไปได้ทั้งหมดนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอครับ เนมันยามาติช และก็เฟร็ดยังคอยตักเก็บบอลจากแดนกลางซิตี้และสร้างจังหวะโต้กลับที่น่ากลัวได้หลายครั้งครับ จุดที่น่าชื่นชมมากคือยูไนเต็ดไม่หยุดบีบ pressing แดนบนใส่ซิตี้เลยครับ แม้กระทั่งช่วงท้ายเกมนำมาซึ่งประตูปิดกล่อง ที่สกอตแม็กโทมิเนตัวสำรอง ไปบีบกดดันเบนชาแมงเมนดี้ และก็ยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษเข้าไป ในจังหวะที่เอเดสันไปป้องกันไม่ทันครับ เป็นรางวัลของแม็กโทมิเนนะครับ ที่พยายามฟิตร่างกายตัวเองจนหายเจ็บกลับมา แล้วก็มายิงประตูในเกมสำคัญได้อีกครั้งครับ แม็กโทมิเนปลดปล่อยเขาดีใจสุดขีดครับ เช่นเดียวกับโอเล่กุนนาโซชา และสตาฟโค้ชทุกคนครับ โอเล่บอกหลังจบเกมนะครับว่าเขาไม่ได้มองว่าเขาเหนือกว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถเอาชนะแมนซิตี้ได้ถึง สาม จาก สี่ ครั้งที่เจอกันในฤดูกาลนี้ก็ตามครับ เพราะว่าคนที่ทำให้ทีมชนะเนี่ยไม่ใช่เขาครับ แต่ว่าเป็นนักฟุตบอลเป็นลูกทีมของเขาต่างหากครับ ที่ผ่านมาโซชาไม่เคยรับคำชมไว้เองครับ เขามอบมันให้กับนักเตะ แต่ถ้าเกิดมีคำวิจารณ์ เขาก็จะไม่ให้มันไปถึงนักเตะโดยตรงเช่นกัน เขามักจะปกป้องนักเตะของเขาเสมอครับ คงเป็นเพราะเหตุนี้ครับ นักเตะทุกคนจึงคงเชื่อมั่นในโอเล่กุนนาโซชา ดูจากการที่พวกเขาวิ่งและเล่นเต็มที่เพื่อตราสโมสร การปรับทีมของโซชานำเอานักเตะที่ไม่ใช่ออกไป และนำนักเตะที่ใช่เท่านั้นเข้ามาครับ ซึ่งการปรับโครงสร้างนักเตะของโอเล่กุนนาโซชาส่งผลทันทีครับคำว่าใช่ในที่นี้หมายถึงนักเตะที่ต้องการเล่นเพื่อยูไนเต็ดจากใจจริง ทั้งบรูโน่ เฟอร์นันเดส และโอเดียน อิกาโลครับ แม้จะมีโปรแกรมเหลืออีกหลายนัดก็ตามครับ แต่เกมลีกนัดนี้สำคัญเหลือเกินครับ มันสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเตะมากขึ้นครับ เพราะเรายังเหลือภารกิจอีกมากต้องทำ เราต้องเล่นอีก สาม รายการ และมี trophy ติดมือให้ได้ รวมถึงจบใน top four ของพรีเมียร์ลีกครับ ผมทำช่องดูบอลกับแนทและเพจดูบอลกับแนทก็ด้วยใจรักครับ นักเตะในสนามทีมโค้ชก็ทำทุกอย่างเต็มที่ด้วยใจรัก และผมเชื่อว่าแฟนบอลทุกท่านก็เชียร์ทีมสุดหัวใจด้วยใจรักเช่นกันครับ ตราสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันมีความหมายครับ เพราะพวกเราคือหนึ่งเดียวกัน แม้จะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม โปรดอย่าเชียร์ทีมแค่เมื่อชนะครับ แต่ไม่ว่าทีมจะเป็นอย่างไร จะดีหรือแย่ เราต้องอยู่ข้างทีมงานโค้ชและนักเตะของเรา เราให้ใจ เขาให้กำลังกาย ก่อเกิดเป็นพลังที่มีเป้าหมายร่วมกันอย่างยิ่งใหญ่และหนักแน่นคือการประสบความสำเร็จในบั้นปลายครับ แต่ความสำเร็จไม่ได้น่าประทับใจที่ปลายทาง แต่มันตรึงใจที่ระหว่างทางต่างหากครับ เราจะจับมือกันให้แน่นและเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป ดูบอลกับแนทภูมิใจเหลือเกิน ที่ได้เชียร์ทีมนี้เคียงข้างกับทุกท่าน เหลือเกมอีกหลายนัดในฤดูกาลนี้ เราจะเชียร์สุดใจไปด้วยกันครับ วันนี้ผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ช่วงท้ายผมฝากไลน์แอดไว้ด้วยนะครับกับ แอท เอ็น เอ ที เก้าเก้า วี ไอ พี อย่าลืมตัวแอดด้านหน้านะครับ และ Subscribe ช่องเราพร้อมกดกระดิ่งด้านข้าง เพื่อรับชมคลิปจากทางช่องและได้รับการแจ้งเตือน ใครตามทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และแชร์หากชอบคลิปของเรา ขอบคุณครับ หากท่านมีปีศาจแดงอยู่ในใจ ท่านคือครอบครัวของเรา ดูบอลกับแนท บ้านของกองทัพปีศาจแดง